จังหวัดนครพนมเตรียมจัดงาน Nakhonphanom Winter Festival 2026 ตอนเคียงดาวหนาวลมชมโขง ระหว่างวันที่ 24-31 ธันวาคม 2568 ณ บริเวณพื้นที่เทศบาลเมืองนครพนม เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวและกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ โดยมีการแถลงข่าว โดยว่าที่พันตรี อดิศักดิ์ น้อยสุวรรณ ผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม และคณะผู้บริหาร เมื่อวันที่ 15 ธันวาคมที่ผ่านมา ณ ลานกินลมชมวิวริมฝั่งแม่น้ำโขง ซึ่งภายในงานนักท่องเที่ยวจะได้สัมผัสกับถนนเรืองแสง และอุโมงค์ไฟดาวล้านดวง ริมโขงที่ประดับตกแต่งอย่างสวยงามตระการตา พร้อมกิจกรรมชิมช็อปแชร์ การแสดงคอนเสิร์ตจากศิลปินชื่อดังตลอดงาน อาทิ เบลล่ารานี นกพงศกร เบิ้ลปทุมราช ก้องห้วยไร่ แอนอรดี และกิจกรรมแห่ดาวคริสต์มาสสุดอลังการ เพื่อร่วมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ในบรรยากาศหนาวลมริมแม่น้ำโขง
สวัสดีค่ะนงนุช ศรีธาน้อยนะคะ ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนครพนมนะคะก็สวัสดีพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ ค่ะ จริงๆแล้วงาน Winter นครพนมนะคะ Festival 2026 เนี่ยค่ะเราก็ทางสำนักงานเองนะคะก็ได้รับมอบหมายจากทางจังหวัดนครพนมก็ทุกภาคส่วนนะคะไม่ว่าจะเป็น องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะไม่ว่าจะเป็นองค์การบริหารส่วนจังหวัดแล้วก็เทศบาลนะคะก็ร่วมมือกันจัดกิจกรรมนี้นะคะโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเราจะ กระตุ้นเศรษฐกิจนะคะกระตุ้นการเดินทางเป็นการประชาสัมพันธ์แล้วก็เป็นการสร้างรายได้ให้ ชุมชนคนนครพนมนะคะเพื่อนักท่องเที่ยวได้มาเที่ยวนะคะในช่วงเทศกาลฤดูหนาวของเรานะคะก็จะเรียนเชิญ จะเรียนให้ทราบว่านครพนมนะอากาศดีมากนะคะช่วงนี้นะคะอากาศดีมากก็ อยากให้มาสัมผัสซึ่งในการเตรียมงาน นครพนม Winter Festival ครั้งนี้นะคะเราก็ได้มีการประชุมหลายครั้งนะคะเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวนะคะในการเตรียมงานซึ่งตอนนี้ก็ คิดว่า 100% นะคะเพื่อรอให้นักท่องเที่ยวนะคะได้มาเยี่ยมกิจกรรมต่างๆมากมายนะคะในกิจกรรมครั้งนี้เราไม่ใช่มีแต่นครพนม Winter อย่างเดียวนะคะเราจะมีงานตั้งแต่วันที่ 24 นะคะจนถึงวันที่ 31 เอาวันถึงเป็นวันที่ 1 เลยนะคะตรงต้อนรับเทศกาลปีใหม่ด้วยนะคะสำหรับนครพนม Winter Festival 2026 ครั้งนี้นะคะก็เราก็ได้มีการตั้งชื่อตอนนะคะแต่ละปีเราก็จะมีแต่ตอนนะคะซึ่งปีนี้เราก็ เคียงดาวหนาวลมชมโขงซึ่งก็มีที่มานะคะแต่ละ เคียงดาวนะคะเรามีอุโมงค์ดาวล้านดวงที่จะรอให้นักท่องเที่ยวได้เยี่ยมชม มีแม่น้ำโขงนะคะสัมผัสลมหนาวนะคะความพิเศษของงานนะคะงานเราเริ่มตั้งแต่วันที่ 24 นะคะเราจะมี จุดเช็คอินนะคะตามสถานที่ท่องเที่ยวและอาคารที่เป็นสถาปัตยกรรมของนครพนมที่จะบอกกล่าวเล่าความเป็นนครพนมนะคะมากกว่า 7 จุดเช็คอินนะคะไม่ว่าจะเป็น อาคารต่างๆที่มีความเก่าแก่นะคะแล้วก็ความสวยงามริมแม่น้ำโขงค่ะ จุดๆมากกว่า 7 จุดนะคะในจุดเช็คอินของเรานะคะ นอกจากเรานครพนม Festival เราจะมีอีก 2 กิจกรรมนะคะที่จะ มาบูรณาการกันช่วงหนึ่งนี้นะคะจะมี กิจกรรมหนึ่งคือนครพนม DNA นะคะความเป็นอัตลักษณ์ของนครพนมเรานะคะซึ่งกิจกรรมดังกล่าวเราก็จะมีตั้งแต่วันที่ 24 นะคะและในส่วนในวันที่ 25 เราก็จะมีการเดินแบบแฟชั่นซึ่งมีโดยนำทีมโดยคุณเบลล่ารานีนะคะแล้วก็ ดาราคุณ
เดี่ยวสุริยนต์
เดี่ยวสุริยนต์ คุณจีน่าเดอะเฟส แล้วก็เราจะมีมินิคอนเสิร์ตด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณเบียร์พร้อมพลคุณเต๋าภูสินทร์คุณธัญญาอาสยามนะคะแล้วก็ ดารานางแบบนะคะที่จะมาเผยแพร่ผ้า พื้นถิ่นของนครพนมนะคะสู่สายตานะคะซึ่งนางแบบเราก็ สังกัดโมเดลลิ่งที่มีชื่อเสียงนะคะที่จะมาร่วมเผยแพร่ ผลิตภัณฑ์ของนครพนมนะคะ เมื่อกี้เราบอกไปว่าเรามี3กิจกรรมใช่ไหมคะเรามีDNA นครพนม DNA กิจกรรมหนึ่งนะคะและอีกกิจกรรมหนึ่งนะคะเป็นแห่ดาวคริสต์มาสซึ่งนครพนมเรามี หลายเชื้อชาตินะคะแห่ดาวคริสต์มาสไฮไลท์เราจะอยู่ในวันที่21เราจะแห่ ขบวนแห่ดาวอลังการนะคะมากกว่า10กว่าคันนะคะแล้วนอกจากนั้นนะคะเราก็จะมีในส่วนอีกกิจกรรมหนึ่งนะคะเป็นกิจกรรม winter ที่เราพูดถึงเนี่ยซึ่งเราก็จะมีกิจกรรมเข้าดาวนะคะก็จะมีศิลปินนะคะเราจะมีการแสดงของ สถานศึกษาในจังหวัดนครแล้วศิลปินร่วมสมัยไม่ว่าจะเป็นของคุณเปิ้ลปทุมราชนะคะที่คุณก้องห้วยไร่นะคะคุณแอนอรดีคุณเก่งทัชยะนะคะ ก็ตั้งแต่24จนถึงวันที่30แล้วเราจะมาร่วมเขาดาวกันนะคะและอีกอย่างอีกกิจกรรมอีก2กิจกรรมนะคะเราก็จะมีสวดมนต์ข้ามปีเราด้วยนะคะสวดมนต์ข้ามปีมาได้ทั้งความบันเทิงได้ทั้งความเป็นสิริมงคลตอนเช้าวันที่1เราก็จะมีกิจกรรมตักบาตรตรงหน้าองค์พญาศรีสัตนคราชของเรานะคะก็ขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวนะคะ ก็ตลอดริมแม่น้ำโขงนะคะเป็นไฮไลท์ของเรานะคะ
เมตานิวครบสดทุกข่าว